Get out of my way!
Everybody.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Ha! Such a rush. Yay!
You have defeated an enemy.
On me.
Ultimate.
World is better without you!
Double kill.
Out of my way! You have defeated an enemy! Everybody, smile! An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy!
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับผม DTK รีวิว วันนี้เรามา solo rank นะครับ ตำแหน่งก็ carry ครับ
All eyes on me.
โจ๊กเกอร์ ยืนเลนไปก่อนครับผม เพื่อนเขาไปป่วนกลางอยู่
Here comes the punchline. Joke's over.
First blood.
สวย
ดีมาก
โดนไปหนึ่งเม็ดครับผม เอาไปอีก ยัดเข้าไป
ถอย
ตอดไปเรื่อยๆครับ ตอดไปเรื่อยๆ จังหวะนี้เราพยายามอยู่ในป้อมกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนยังอยู่เลนกลางอยู่ ดึงสวยครับ ยิงไม่โดน ฟิกเกอร์หลบก่อน เน็ต ping ครับ เน็ต ping ยังไงเพื่อน ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้เพื่อน โดนนะ โดนนะ มังกรไหมครับ มังกร
มองท่านหอกของข้าไหม
Dragon has been defeated.
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Joke's over.
ไปช่วยเพื่อนแป๊บครับผม
ถอย
จะไปทันหรือเปล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
You have been defeated.
ไม่น่าเลยครับผม
ศัตรูเลย
เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เมื่อกี้พลาดเอง โยนไปหน่อยครับเมื่อกี้
An ally has been defeated.
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
Daddy's home.
ไอเทมที่เราจะออกครับผม จะเป็นเซตแนะนำครับ รูนก็แนะนำ
ถอย
Oh, I'm beautifully sane.
กำลังไป ถอย
เพื่อนว่าไงเพื่อน เก็บนะน่ะ เก็บนะน่ะ โดนนะ
Here comes the punchline.
โดนนะครับ โดนนะครับ
An enemy has been defeated.
ทำไมดึงมาแต่แท้งวะ
An enemy has been defeated.
ยิงอัดเข้าไปก่อนครับ ยิงอัดเข้าไปอีก ได้ป้อมครับ ได้ป้อมนะครับ
Your team has destroyed a tower.
จังหวะนี้ขอลาดแล้วกัน ขอลาดแล้วกัน
You have defeated an enemy.
สวย
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน
An enemy has been defeated.
โตโร่เหรอ ถึกเหรอ ถึกเหรอ ยิง ถึกแค่ไหนอะ ถึกแค่ไหนอะ แตก
Defeated an enemy.
Your team has destroyed a tower.
ถึกแล้วเพื่อนมาสิครับ
No one can stop me!
ป้อมกลางไปดิป้อมกลางไปดิ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
On me.
เคลียร์เลนแป๊บหนึ่งครับผม
Everybody smiles.
ถอย
เอาซิเอาซิเอาซิโตโร่เหรอโดนนะน่ะโดนนะ
ไม่อยากจะเชื่อ
Now it's getting interesting.
โดนนะครับ
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
Here, catch! Here comes the punchline!
เยอะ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 ถอยก่อนถอยก่อนเอาไหมเอาไหม
All eyes on
ยิงอัดไปหนึ่งทีเก็บนะน่ะเก็บนะน่ะ
Ultimate.
เก็บนะครับมาสิครับมาสิครับมาสิมาสิ
Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดนนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Your tower has been destroyed.
Here, catch!
เก็บทุกดอกเก็บทุกดอกบอกเลยได้กลางไหมได้กลางอยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเก็บนะเก็บนะไม่น่ารอด
Shut down.
Have the last laugh.
ออกดาบแดงไปเลยสิครับ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที
Ooh, Daddy's home.
รวมตัว
ดักเพื่อนดัก
เคลียร์ creep เลน Dark ที เคลียร์ creep เลน Dark ที
ไม่ทันเขาเอาไปก่อนแหละ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยิงอัดไปหนึ่งดอก เจ็บนะน่ะ เจ็บนะ เจ็บนะบอกเลย โตโร่ก็โตโร่เหอะ
You have defeated an enemy.
แล้วลายแท้งไปดิครับ
Everybody smiles.
An ally has been defeated.
ยิงทีเดียวครึ่งหลอดบอกเลย
An ally has been defeated.
แต ก
You have defeated an enemy.
อืม ไม่ถึง กลับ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 
เคลียร์ creep เลน Dark ที
มา ดาบแดงนี่แหละ
Let's give 'em a show. Here comes the punchline. Everybody smiles.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รีบจบเลยเพื่อน อ้าว แบบนี้ก็สวยดิ ไม่แตก เอามังกรก่อน
I'm beautifully sane.
โอ้โห โดนเต็มเต็ม
ถอย
รีบจบเพื่อน อย่าแพ้
An ally has been defeated.
รีบจบครับ รีบจบ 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 รีบจบ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
นั่นแหละ เยี่ยม รอเพื่อนก่อนครับ เพื่อนตายหมดแล้ว
All eyes on me.
ยิงอัดเข้าไป เรียบร้อย เรียบร้อย คนละตัว เป็นไง เกือบแตก ดีนะ ยังได้ ยังแลกอยู่ ไม่งั้นไม่คุ้มเลยเมื่อกี้โดนล้วง
ถอยระวัง Dark Slayer ให้ที
ยาวไปเพื่อน ยาวไป
กำลังไป
รอก่อนครับ รอก่อน ยิงอัดเข้าไป ยิงอัดเข้าไป
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เก็บหมด
Double kill.
จบได้ไหม
รวมตัว
An enemy has been defeated.
จบเลย จบเลย ปล่อยกลางเลยกัน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
น่าจะจบแล้วครับผม หรือเปล่า
All eyes on me.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ยิงอัดเข้าไป
I love surprises.
มาสิ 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 ถึกเหรอ ถึกเหรอ
You have defeated an enemy.
ถึกแค่ ไหนเชียว จบเลยครับ
Here comes the punchline.
จบแล้วสำหรับ solo rank ครับผม
You have been defeated. Ultimate.
อ้าว ไม่จบอีก
An enemy has been defeated.
ป้อมเพื่อนป้อม ป้อม ยิงป้อมเพื่อน
Double kill.
นั่นแหละ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม เอ็ม วี พี น่าจะ เอ็ม วี พี นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผม เอ็ม วี พี เหรียญทองครับผม